สวัสดีค่ะทุกคนพบกับพวกเราพระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง
เย้
วันนี้นะครับทุกคนเราจะพามารู้จักกับคุณครูในดวงใจของเราทั้งสองท่านนะคะ คนแรกก็คือคุณครูแอนนั่นเอง เย้
เย้
คนต่อไปก็คือคุณครูไผ่นั่นเองครับ เหตุการณ์ที่ทำให้ลูกทุ่งรู้สึกว่าครูทั้งสองคนนี้เป็นครูในดวงใจก็คือทุ่งนะครับได้รับการชวนไปแข่งศิลปหัตถกรรมในโครงงานอาชีพ ซึ่งเมื่อได้เข้าไปแข่งแล้วเนี่ยคุณครูทั้งสองท่านถ่ายทอดทุกอย่างออกมา สามารถนำไปใช้ได้แล้วรู้สึกมันมีประโยชน์สุดๆนะครับ
ใช่ค่ะ และต่อไปนะคะ พวกเราก็จะพาทุกคนนะคะ ไปดูรูปภาพแห่งความทรงจำของพวกเรา ที่เรานะคะได้ไปแข่งศิลปหัตถกรรมตั้งแต่ม สอง จนถึงม สี่ นะคะ ก็ไปดูกันเลย
ไปเลย
A few moments later.
โอเคค่ะทุกคนเราไปดูรูปแรกกันเลยนะคะ รูปแรกเป็นรูปนี้ค่ะ ที่เราทำคุกกี้ ช่วยพูดถึงตอนทำคุกกี้หน่อยค่ะลูกทุ่งมันเป็นมายังไงคะ
โอ้ย ตอนทำคุกกี้นะครับจากมีความสามารถในการทำเบเกอรี่เป็นศูนย์นะต้องไปทำเบเกอรี่ ซึ่งในการทำเบเกอรี่เนี่ยมันทำยากใช่ไหมครับแล้วครูแอนก็จะต้องสอนอย่างนู้นสอนอย่างนี้กันครูแอนก็คงเหนื่อยอะตอนนั้นนะเหนื่อยมากครับ
โอเคค่ะทุกคนเราก็ไปที่รูปต่อไปกันเลยนะคะ ตัวนี้ก็ตอนที่เราไปขายขนมกันค่ะ ตอนนี้เป็นตอนม สอง เดินขายในโรงเรียนครั้งแรกก็ตื่นเต้นค่ะ มันจะมีความกึ่งอายๆนิดนึงว่าแบบฉันต้องมาทำอะไรแบบนี้ แต่ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีค่ะ ได้คุยกับคุณครูหลาย ๆ ท่าน แล้วก็นำคำแนะนำของคุณครูหลาย ๆ ท่านเนี่ยมาปรับขนมของเราให้ดีขึ้น อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ดีนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนๆคุณครูทุกคนนะคะ ที่คอยอุดหนุนขนมของเรานะคะ
A few moments later.
ไปที่รูปต่อไปเป็นรูปที่เราไปแข่งกันที่โรงเรียนถาทินกำแพงแสนนะคะไหนลูกทุ่งช่วยอธิบายเหตุการณ์ตอนนั้นให้ฟังหน่อยว่ามันมีอะไรบ้าง
ตอนนั้นนะครับมันเป็นการชุลมุนมากต้องยอมรับว่าครั้งนั้นเราเตรียมตัวไม่ได้พร้อมอะไรเลย ก็ด้วยปีแรกนะคะการไปถึงที่แข่งสายเราอะได้อยู่โต๊ะข้างกรรมการ ซึ่งตอนกรรมการตัดสินเขาจะคุยกันเสียงดังมาก แล้วเราก็จะแบบได้ยินทุกอย่างเป็นครั้งที่เฟลมากทุกคนก็จะร้องไห้ครูแอนนะก็เป็นคนเข้ามาปลอบใจแล้วพูดว่าปีหน้าเอาใหม่ยังมีครั้งที่สองให้เราได้แก้ตัวพอประกาศผลออกมานะครับสุดท้ายแทนแทนมีห้าทีมนะครับเราได้ที่สี่สุดยอดนี่แหละครับ
อืม ก็คือ
เราได้ที่สี่
รองบ๊วยนั่นเองค่ะทุกคน
ใช่ครับ
รูปต่อไปอ่ะตรงนี้นะคะเป็นการแข่งขันครั้งที่สองของเรานะคะ ก็คือแข่งที่โรงเรียนพปรเดี๋ยวจะให้เนมนะคะ เป็นคนอธิบายค่ะว่ารูปนี้มันมีความเป็นมาอย่างไรอ่ะเนมเชิญเลยค่ะ
ค่ะที่เราไปแข่งที่พปรราชวิทยาลัยนะคะ ก็จะเป็นปีที่สองที่เราได้ไปแข่งนะคะ งานของเราโครงงานของเราคือจัดเต็มมากรอบนี้คือพร้อมสุดๆทั้งไม่ว่าจะเป็นแผนพับโครงงานหรือว่าการเตรียมขนมไป
ขอเสริมเนมนิดนึงนะคะคือเราอะเตรียมตัวแบบดีมากได้นอนแค่ประมาณสองชั่วโมงก่อนที่เราจะไปแข่งนะคะว่าตอนกลางคืนเนี่ยเราก็ต้องแพ็คขนมทำขนมเตรียมรูปเล่มเตรียม present ด้วยความทุ่มเทของเราอีกสองวันนะคะคุณครูแอนจะแต่งงานเราก็เลยอยากทำอันเนี้ยให้เป็นของขวัญในวันแต่งงานนะสุดท้ายเราก็ได้ที่สองระดับประเทศมาครับทุกคน
A few moments later.
ไปดูรูปนี้กันค่ะ รูปนี้นะคะ เป็นตอนที่เราไปฝึกทำขนมที่ไหนคะลูกทุ่ง
ตอนนี้นะครับคุณครูแอนนะครับได้ส่งพวกเราไปเรียนทำขนมแถวแถวเซ็นทรัลเวสเกตนะครับ
ครั้งนี้ครูแอนก็เป็นออกค่าใช้จ่ายให้เราทั้งหมดตั้งแต่ค่าเรียนค่าเดินทางค่าอาหารการกินคือไปแต่ตัวจริงๆนะคะพวกเรา ต่อไปนะคะทุกคนเป็นรูปนี้ค่ะ ก็คือรูปตอนที่เราไปแข่งระดับประเทศกันนั่นเองอ่ะจะเป็นยังไงนะคะ ขอให้ลูกทุ่งอธิบายสถานการณ์ตอนนั้นหน่อยค่ะว่า
เราไปถึงสมุทรปราการประมาณตีห้าเราสามารถลงไปจัดซุ้มได้เลย ช่วงนั้นคือเป็นช่วงแบบที่หน้าหนาวแล้วลมแรงรอสักแป๊บหนึ่งให้แดดออกอะครับค่อยขนของเราไปตั้งซุ้มอะเราครูแอนคือไม่ได้ยืนเฉยนะครูแอนก็ต้องช่วยเรายกอะครับทุกคนครูแอนเป็นคนที่ทุ่มเทมากครูคนนี้ไม่ทิ้งเราเลยสุดยอดมาก
ผลวันนั้นคือสิ่งที่เราไม่คาดคิดคาดฝันแต่ว่าเป็นสิ่งที่ภูมิใจที่สุดในชีวิตก็คือเราได้ที่หนึ่งระดับประเทศมาทุกคนเหรียญทองชนะเลิศ ปังมาก
ปังมาก
ปังปุริเย่
ช่วงต่อไปนะคะ เราจะพาเพื่อนๆ ไปคุยไปถามไถ่สารทุกข์สุขดิบกับครูแอนและครูไผ่กัน ซึ่งจะเป็นยังไงนั้นรีบตามมาเลยค่ะทุกคน
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จ้า
สวัสดีทุกคน
ครูไผ่เป็นยังไงบ้างคะสบายดีไหม
สบายดีแต่ตอนนี้ไปไหนไม่ได้เลย
สบายดีเลี้ยงลูกเหนื่อยมากน้ำหนักก็ไม่ลดพอจะลดจะคุมอาหารใช่ปะก็เครียดจ้านมก็มาน้อยเนี่ยก็เลยแบบช่างมันเถอะยังไม่ลดหรอก
เดี๋ยวค่อยลดละกัน
เออใช่ครู
ความประทับใจเหรอพวกเราอ่ะเป็นคนที่แบบตั้งใจตั้งใจแล้วก็แบบมีความพยายามมากในการทำอะไรที่ครูให้ทำอ่ะคือทั้งสามคนอ่ะ จะร้องไห้ คือแบบศักยภาพของพวกเราทั้งสามคนอ่ะสามารถที่จะแบบไปแข่งวิชาอื่นอ่ะแต่พวกเราสามคนอ่ะก็ยังมาแข่งให้ครูอ่ะเอออันนี้ก็คือแบบความประทับใจ
ก็ประทับใจตั้งแต่ครั้งแรกที่เราเจอกันนะมาตอนแรกๆก็รู้สึกแบบงงๆอ่ะแบบอะไรอ่ะเขาคือใครอ่ะเขามากันทำไมเหรอ เออ ครูชอบตรงเวลาทำงานพวกหนูจะทำงานกันเป็นทีมอ่ะทำงานกันเป็นทีมเวลาทำเสร็จปุ๊บช่วยกันจริงช่วยกันทำช่วยกันเก็บที่พีคที่สุดคือไม่ได้หลับไม่ได้นอนแต่พูดถึงแข่งโครงงานคือไม่ไหวอ่ะคือเหนื่อยมากแต่ทุกคนคือสู้ตายถึงแม้สภาพหน้าแต่ทุกคนจะไม่ไหวแล้วแต่ทุกคนก็สู้จะทุ่มเทอะไรแบบนี้อ่ะซึ่งบางคนมันไม่ไหวแล้วปุ๊บมันก็จะไม่เอาแล้วไงแต่อันนี้คือ หนูไหวค่ะแต่หน้าหนูไม่ได้แล้วอ่ะแต่หนูไหวอะค่ะ เออใช่ไหม
อย่างปีแรกใช่ไหมครูก็ใหม่เราก็ใหม่แต่มันจะพูดว่าใหม่อ่ะมันก็ไม่ได้ใช่ปะล่ะทุกอย่างมันก็ต้องเต็มที่ใช่ไหมครั้งแรกที่เราแพ้อ่ะอย่างแรกเลยที่ครูคิดก็คือแบบครูรู้สึกผิดมากเลยนะตอนตอนที่เราแพ้ปีแรกอ่ะเพราะว่าคือมันผิดที่ครูอ่ะนึกออกไหมแบบไม่ได้ผิดพลาดที่พวกเราอ่ะคือพวกเราสามารถแบบแก้ปัญหาเฉพาะหน้าทำได้ดีมากๆตั้งแต่ปีแรกอ่ะคือมันพลาดที่ครูไงไปครูก็พาไป
โอ้ยอ่ะ
ไม่ครูครูอย่าคิดว่าแบบ
พาพวกเราไปสายอะไรเงี้ย
เออครูโทษตัวเองได้ไงอ่ะแต่ว่าครูก็คือครูดีในดวงใจของพวกหนูไงล่ะครูแอนรู้ไหมว่าภาพตอนที่ไปแข่งที่พปลที่หนูยังจำติดตาคือตอนที่เขาไม่ให้ครูเข้าแล้วครูแอนน่ะเกาะอยู่ตรงประตูอ่ะแบบคอยดูอ่ะ
ไม่ช่วงนั้นอะ ใช่
แบบคอยดูอยู่ไม่ห่างเลยเหมือนแบบแม่คอยรอลูกที่โรงเรียนอะ
ก็ตื่นเต้นเหมือนกันไง
มีอีกเรื่องหนึ่งที่ที่หนูรู้สึกว่าเออมันแบบโอเคมากคือตอนนั้นที่ฝนตกหนักมากแล้วหนูกับลูกทุ่งไปเรียนรอดอใช่ไหมแล้วรถมันไม่มีเลยแล้วถ้าเกิดไปสายเนี่ยก็จะโดนทำโทษแล้วหนูก็โทรหาครูแอนเป็นคนแรกครูแอนก็ยังจะพยายามไปยืมรถคนอื่นเพื่อมาส่งหนูกับลูกทุ่งแล้วมันก็สายครูแอนก็ยังไม่ได้สอนยังไม่ได้เข้าสอนอ่ะก็คือสละเวลาตรงนั้นเพื่อมาส่งหนูกับลูกทุ่งไปเรียนรอดออะ
รอดอ
น้ำตาจะไหลไม่ต้องร้องไห้หรอกโธ่แค่นี้เอง
แบบ แต่ยามที่เราลำบากครูไม่เคยทิ้งพวกเราเลยเว้ยแบบ
พวกเราพระอาทิตย์ยิ้มแฉ่งขอมอบกลอนบทนี้ให้กับคุณครูทั้งสองท่าน แทนคำขอบคุณสำหรับความรัก การดูแลเอาใจใส่ที่มีให้กันเสมอมา แม้จะกล่าวขอบคุณสักกี่ครั้ง แต่ก็ยังมิอาจทดแทนได้ ความรู้ที่คุณครูสั่งสอนไว้ พร้อมนำไปปรับใช้ในภายหน้า ทุกๆสิ่งที่ครูทุ่มเทให้ ทั้งแรงใจแรงกายแสนอ่อนล้า เพราะคุณครูยิ่งใหญ่เหลือคณา ศิษย์ก้าวหน้าสำเร็จมาเพราะคุณครู